ระหว่างนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตแจ้งกำหนดการนะครับ
ค่ะในห้องต่อไปนะคะ
เอ่อ พี่เปิ้ลมี ขอขอตอนนี้ขอ
ทุกท่านที่ได้มาร่วมประชุมในวันนี้ และขอให้ทุกท่านช่วยกันดำเนิน
สิบกรมทหารใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ถัดขึ้นไป
สวัสดีค่ะพี่ก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้
ต่างๆ สอง การสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับ ใน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนนี้
งานวิชาการ ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านผู้อำนวยการนะคะต้อนรับคณะท่านผู้ขออนุญาตแนะนำท่านรองสมเกียรติศรีแย้มวงศ์นะคะรองผู้อำนวยการกลุ่มปฏิบัติการทั่วไปท่าน
และมีและได้มีแรงผลักดัน มอบสิ่งดีๆให้กับ นักเรียน
เป็นสิ่งของจำเป็นที่ทางโรงเรียนต้องให้ใช้เลย
มือขอบคุณอีกหนึ่งครั้งครับ งดงามครับ ขอภาพเรียบร้อยนะครับท่านซึ่งพี่ๆมาจากภาคเหนือทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเลยนะครับเด็กๆครับพวก
นอกนั้นเรือนนอนชายนั่งลงนะครับ เรือนนอนชายจะไม่ลงชื่อเดี๋ยวทางคุณแม่จะนำถาด
ครับมีหลายสไตล์นะครับมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตุ๊กตา ต่างๆที่เราเอาชาติด้วยรวมถึงเรียนหนังสือเก่งๆนะครับแล้วก็อยู่จนจบมัธยมศึกษาปีที่หกด้วยว่าน้องๆหนูๆทุกท่านจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็ที่จะน้องๆจะท่องบทพระราหารนั้นเดี๋ยวเราจะขออนุญาตบันทึกภาพ ท่านนะครับ กลุ่มนะครับถือว่าในแต่ละปีเราก็จะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้หลายครั้งด้วย